ไข่ครับตัวนี้ แบบอื้อหือ เอาอีกหน่อย
O E E P O E P สอง สอง ก็เลขสองเข้าไป E P สอง E P แรก
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขูสุคนนะครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวคำมีกันเช่นเคยนะครับผมเนาะ มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มากินข้าวทุ่งนานะครับผมเนาะเป็นทุ่งนา วิวธรรมชาตินะครับผมเนาะเต็มไปด้วยสีเขียวนะครับผมเนาะฝนตกฝนลงมานะครับ ท้องใดท้องหน้าเขาก็เป็นสีเขียวนะครับผมเนาะมื้อนี้ก็พาพี่พี่น้องมากินอ่าต้มอึ่งคือเก่าครับมื้อนี้ <laughs> นะครับผมเนาะมาแก้มือใหม่นะครับอึ่งรอบที่แล้วเนาะนะครับมาแก้มือใหม่มาอีกรอบนึงนะครับฝนตกฝนลงมามีอึ่งก็กินอึ่งเนาะครับพี่น้อง นะครับผมเนาะ นะครับตัวใดบ่ถ้าตัวใดบ่ไข่ก็ช็อตช็อตไปเลยครับตัวใดบ่ไข่ช็อตไปเลยนะครับเนาะ แล้วตัวใดไข่เขาก็กินตามนี้แหละครับผมเนาะ มาครับผมพี่น้องมาแซ่บๆน้ำบ่าวคำมี่นะครับผมเนาะ เพราะว่าพี่น้องทั้ง เอฟ ซี นะครับสุขุสุคนนะครับทั้งสปปลาวนะครับฟังยุโรปเปิดสุขุสุคนกันแล้วกันนะครับเนาะมากินข้าวแซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้องนะครับผมเนาะกินข้าวทงไฮทงหน้าครับบรรยากาศลมพัดวีวีเด้อพี่น้องนะครับ นะครับมามาครับพี่น้อง แซ่บๆเหมือนกันครับ ใส่กับข้าวเหนียวจักหน่อยนะครับ เอ้า มาเลยมาเลยมาเลย มาเลย เอากินไม่เป็นยังไงกินเป็นสิสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
กินไม่เป็นได้ไงมากินสิ กินนี่
เป็น
มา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 ครับพี่น้องแซ่บๆกันครับ ลองดูลองดู จุ่ม ช็อตไปเลย
อืม
อืม
ไม่กินนะ อยากกินไก่ค่ะไก่ด้วย
ขาไก่เดี๋ยวค่อยกินลูกขาไก่ เดี๋ยวค่อยกิน จำแก้วพี่น้องเลย
พ่อ หนูอยากถ่ายคลิป กินไอ้นั่นอ่ะ
อืม
อยากถ่ายกิน กินไอ้นั่นอีกครั้งอ่ะ หรืออันนี้จะเอาเป็น อี พี สองก็ได้ ไม่ได้เอาเป็น อี พี แล้วมันไกลกันมากเลยอ่ะ
อืม อะไร
พ่อพ่อแปะป้ายข้างบนเป็น อี พี สองด้วยนะ
ครับพี่น้อง โอ้โฟกัสมากเลยนะครับ จริงแจ้งที่จ๋าเลยครับไข่ครับตัวนี้ แบบหืม เอาอีกน้อย
O E E P O E P สอง สอง ก็เลขสองเข้าไป อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่ อี พี ห้าโอ้ย เอาเป็น อี พี หกแล้วกัน
มันแสบดีครับ
เอาเป็น อี พี สิบ
อืม
พี่พุ่ม
พี่น้องไหม อือหือ
พ่อ กินข้าวกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ได้ด้วยหนูอยากถ่ายคลิปกินไอ้นั่นดูอีกครั้งอ่ะ
อะไรครับ
ถ่ายคลิปกินตำ ตำตีนไก่แล้วมึงนะ
ได้ได้ได้
อี พี สองทีนี้หนูทำเป็น อี พี สองเพราะว่ามันไม่มีอะไรเริ่มมันเริ่มไม่มีอะไรกินแล้วอ่ะพ่อ
ครับ เริ่มไม่มีอะไรกินแล้วต้องทำเป็น อี พี สองครับ <laughs> นี่ไงกินอึ่งนี่ไงนี่อึ่งเต็มเลยเนี่ยเร็ว
โอ้ เออก็กินไปแล้วอ่ะเริ่มไม่เหลือแล้วอ่ะของกิน หนูเรียกว่าเอาของกินไปขายแล้วก็ได้ตังค์มา <laughs> ได้ตังค์ไหมได้ตังค์มา ได้ตังค์เท่าเดิมเลย
กินให้หมดข้าวเหนียวมะม่วงเร็วๆ
ข้าวเหนียวมะม่วงหนูกินข้าวเปล่าเนี่ย หนูกินข้าวเปล่าเนี่ย อืม พ่อ หนูต้องดู มันมีรหัสอยู่มั้ง โทรศัพท์พ่อเป็นไร ทำไมมันจะโหลดเฟรมมา แล้วก็กดเข้าไปมัน รีรีโหลดนานจังเลยอะ แล้วก็มันวนอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆ เป็นไรอ่ะโทรศัพท์พ่อ อืม
ตำแก้วพี่น้อง อืม อืม อีกหน่อย อึ่งกำลังเป็นบาวแว้ง นะครับรอบนี้กระดูกค่อยๆครับบ่หยาบ กินไหม ไว้เดี๋ยวฝนตกกว่า
ฮะ มันอากาศดีมันฝนตกเหรอพ่อ เมื่อฝนตกยังไงฝนตกบนภูเขาไง ฝนตกบนภูเขานั่นไง ทำไมภูเขามันดูมืดๆอ่ะ
ฝนจะตกเฮ้ย รีบกิน
ฝนจะตกที่นั้นเหรอ
ทั้ง ทั้งทั้งมันทั้งไข่ทั้งอย่างแนวเนี่ย ดูเลยครับโหโฟกัสตรงนี้เอ้านี่ ชัดๆเลยเนาะ ตัวน้อยได้ไข่ได้ครับเนี่ย
ตัวเล็กๆจะมีไข่หรอพ่อ อืมแปลกจังเลยอ่ะตัวเล็กก็มีไข่อ่ะ
อืม
ตัวเล็กก็มีไข่เหรอ
ตัวเล็กก็มีไข่
โอ้ยหนูเกาหัวเลย หนูมากินแล้วหนูอิ่มเลยอ่ะ
นี่ไง
อิ่มแล้ว
ให้หมดหน่อยข้าวแค่นั้นเอง
ก็เพราะหนูกินข้าวเปล่า จิ้มอย่างเดียวเลย ว่าไม่หมดหรอกมั้งอย่างเงี้ย โอ้ยแล้วจับกินยังไงเนี่ย กินมะม่วงกินดีกว่า ข้าวหวานเดียว แต่มะม่วงเนี่ย เหลือเยอะ <laughs> หนูได้กลิ่นพริก ได้กลิ่นพริก ได้กลิ่นพริกอ่ะ อืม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  อืม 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 หมุนโต๊ะไปอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
โอ้ย <laughs>
หมุนโต๊ะไปอย่างเงี้ยเลย
หมุนทำไม จะหมุนทำไมลูก นั่งอยู่นี่
หนูจะหนูจะขุดลงไปให้ดู หนูจะขุดลงไปให้ดู ยังกบผี หนูอิ่มด้วยอ่ะ
อืม
หนูอิ่มแล้วอ่ะ หนูเห็นมะม่วงกินด้วยเนี่ย หนูแต่อิ่มแล้วเนี่ย
อิ่มก็นั่งลงก่อน นั่งลง
กว่าแล้ว เยี่ยม
อืม อืม
คือแค่หมด อืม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 
อืม เดือ
อ่า อืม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  อืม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 อ่า อืมอืมอืม อืม อืมอืม รู้ส่วนใช่ๆเลย หนูกินน้ำมันอ่ะ
กินได้กินเลย
มันไม่เสียหายเลยมั้ง
ไม่เสียหายครับกินได้ กินได้อร่อยด้วย
อืม หนูกินแล้วหนูไม่เป็นกบเลย เอาลิ้นไปจับมันแรงแล้วกิน
พอกินด้วย ตบด้วยข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ ของหวานมื้อนี้
รสชาติมันไม่เหมือนไก่เลยอะ รสชาติมันไม่เหมือนไก่เลย ว่ายังไงเป็นไก่
กินค่อยกินไก่เนาะ เดี๋ยวกินไก่รออยู่
เนาะข้าวหมดแล้ว
อืม
รู้เองละ
เดี๋ยวเพิ่งไป รอก่อน
อืม รอเรื่องอืมอืมอืม อืม อืมอืม พ่อมีพ่อมีพ่อมีกี่มือ พ่อมีกี่มือ
สี่มือ
นิ้วมือ
ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อแสงนะครับมันอาจจะมืดเนี่ยเพราะว่าฝนกำลังจะตก
พระแก้วมรกต
นี่เลยคิดนึงอ่ะ
นี่ดูพระแก้วมรกต
ใช่เหรออะไรนะ <laughs> มา มานั่ง นะครับ
แขนลายแขน
ตั้งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พอเลี้ยงเดียวเด้อครับกับน้องผู้ก้าวนะครับผมน้องน้องผู้ก้าวฝากหน่อย
คีย์บอร์ดขึ้นสิ
อย่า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 ขอร้องเอาดีๆ ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ ฝากกดไลค์กดแชร์
เอาแล้วก็จะไปไปไป
<laughs> พูดดีๆ
ไวไวไหมกูได้จะไม่รอดีไว้ดี
โอ้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องบ่าวคำมีกับน้องผู้ก้าวในเด้อครับนะ <laughs> นะครับผมเนาะ
ก็จะกระโดดสูงให้ดู
อืมเดี๋ยวก็ล้มน่าจะดีเอานั่งลงนั่งลงไม่เล่นแล้ว นะครับผมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้ำกันแน่กันแล้วกันนะครับผมเนาะสำหรับมื้อนี้บ่าวคำมีขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเนาะให้พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับผมเนาะมีความสุขนะคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับผมเนาะ อย่าเจ็บอย่าจนตลอดปีตลอดไปเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับนั่งลงนั่งลงสวัสดีครั
เดี๋ยวไปครับ
บ
สวัสดีครับ
ไปกด